สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น บ่ายวันนี้ว่าจะไปหาเล่นหาเที่ยวแถว อำเภอ ภูผาม่านว่าจะไป อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงเห็นเขารีวิวว่าบรรยากาศดี วันนี้ก็เลยเดินทางออกจากบ้านว่าจะไป ดูไปชม บรรยากาศดีๆนะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ติดตามเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจังใด ใครที่จะมาอำเภอภูผาม่านนะครับออกจากขอนแก่นมา ชุมแพ นะครับเราก็ออกจากชุมแพก็ประมาณสัก10 กิโลเศษๆนี่แหละ แล้วก็มาเลี้ยวขวา ก็เส้นทางที่จะไปจังหวัดเลยนี่เองนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เวลามาก็ต้องดูไฟด้วยมีไฟแดงด้วย นะเลี้ยวเข้ามาอีก ก็ จากตรงนี้ไปถึง สามแยกอำเภอภูผาม่านเนี่ยก็ประมาณสัก น่าจะ 5-6 กิโลนะ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้แหละ 5-6 กิโลนี่แหละ แล้วก็เข้าไปถึงอำเภอภูผาม่านก็ประมาณสัก10 กว่ากิโล ก็ทางสะดวกสบาย ถนนเส้นนี้ก็ถนนดีอ่ะถนนสี่เลนขับสบายๆ เป็นเส้นทางออกแยกขวา จากชุมแพ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดเลย ทางเขาก็ปรับปรุงใหม่ได้นี่ แล้วอีกสักหน่อยอีกประมาณสักกิโลเศษๆก็ จะถึงเลี้ยวซ้ายไปอำเภอภูผาม่านแล้ว ออกจากแยกเมื่อกี้นี่ แยกขวาจากชุมแพมาก็ประมาณ3 นาที 4 นาทีแหละ ระยะทางก็ประมาณ 5-6 กิโลก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ทางจังหวัดขอนแก่น ชงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนเพราะเป็นอำเภอที่ทางจังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นชงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่พักผ่อนของจังหวัดขอนแก่น มาตอนนี้เขากำลังขยายเส้นทาง มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก จากแยกเมื่อกี้เนี่ยไฟแดงเมื่อกี้เนี่ยไปอำเภอภูผาม่านก็ ประมาณ10 กิโล ช่วงนี้ทางจากแยกไฟแดงมายาวเลยเขากำลังขยายเส้นทาง คิดว่าปีหน้าไม่เกิน น่าจะปีหน้า ทางเส้นนี้ก็น่าจะเป็น 4 เลนนะ เห็นขยายอย่างเงี้ย ก็ถ้างั้นก็สะดวก เพราะว่าปกติก็จะเป็นทางเลนสวนแบบนี้แหละทาง2 เลน ถนนดีไหมก็ดี เพียงแต่ว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายนะช่วงเย็นนะ รถเนี่ยจะเยอะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้เขาก็เลยทำเป็น4 เลน ผ่านหลายหมู่บ้านอยู่นะกว่าจะถึงภูผาม่านประมาณ 3-4 หมู่บ้าน ขวามือนี้ก็จะเป็นโรงเรียน บ้านโนนสว่าง ท่ากระบือ โรงเรียนบ้านโนนสว่างท่ากระบือ ขวามือนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอภูผาม่าน นี่ก็จะเป็นตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นเมืองภูผาม่าน ก็จะมีที่ว่าการอำเภอด้านขวามือ จากที่ว่าการอำเภอภูผาม่านก็ประมาณสัก100-200 เมตรเราก็จะถึงวัดท่ากระบือตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวา เส้นนี้ก็จะไป ภูผาม่านนั่นแหละก็จะ ไปชม ถ้ำค้างคาวไปดูค้างคาวออกจากถ้ำ ในช่วงเย็นก็ประมาณก่อน6 โมงเย็นอยู่ประมาณสักหน่อย โรงเรียนอนุบาลเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ไปถ้ำ ค้างคาวนะครับก็ไปอีกประมาณสัก 300-400 เมตร ก็ถึงถ้ำค้างคาวแต่ผมจะตรงไป ทางเส้นนี้ไปนี่ก็ มีที่พักเยอะเลย ไม่รู้ว่ากี่ร้อยอ่ะกี่ร้อยที่พักอ่ะเยอะมาก ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายมือจะเป็นภูผาม่าน เนี่ยเลี้ยวขวาออกมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก100-200 เมตรเราก็จะเห็นโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนภูผาม่านที่อยู่ขวามือนะ แต่คราวนี้ผมก็จะตรงไปถ้าเลี้ยวเนี่ย มันก็จะมีที่พักอย่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะที่พักไม่ว่าจะเป็นฮักเขาพูนวิลล่าหลงเขาคาเฟ่โอ้ยเยอะทางนี้เยอะมากเลย นะที่พักเยอะแต่ตรงไปก็จะเยอะเหมือนกันตรงไปนี่ เดี๋ยวผมจะตรงไปเพราะว่าผมจะว่าจะไป อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะ ออกจากตรงนี้ประมาณ 10 กิโล จากโรงเรียน หน้าโรงเรียนภูผาม่านนี่นะเป็นโรงเรียนมัธยม เห็นไหมซ้ายมือนี่จะเป็นที่พักโอ้ สวยงาม
ถนนโยธาธิการ ขก.บ้านน้ำซำเบ้
เทศบาลตำบลห้วยม่วง จากตรงนี้ไปก็ประมาณ 2 กิโล ถึงอ่างเก็บน้ำห้วยม่วง กลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชน ล่องแพอ่างเก็บน้ำห้วยม่วง ลงตรงนี้ โอ้โหรถเยอะเลย โอ้โห รถเยอะเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาถึงแล้วครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น โอ้ก็บรรยากาศก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าขณะนี้เวลา 15:40 น.ก็แดดอยู่ แต่ด้วยบรรยากาศช่วงเนี้ย ช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ย อากาศก็สบายๆ อากาศเย็นมาหลายวันแล้วนะ ในช่วงปลายเดือนมีนาคม นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศสวยๆ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะครับ ฮักห้วยม่วง ถือว่าเป็นอ่างที่ไม่ใหญ่นะ ก็เป็นอ่างธรรมดา แต่ว่ามันข้อดีก็คือ มีภูเขา แล้วก็ทางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาทำเป็นร่องแพ ก็คือไปทานอาหารแล้วก็มีแพสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปอยู่กลางอ่างน้ำได้ วันนี้ก็เป็น วันศุกร์ ก็จะมีพี่น้องนักท่องเที่ยวนะ มีพี่น้องนักท่องเที่ยว ก็ค่อนข้างจะเยอะเลย วันนี้ไงลำดับคิวแพ เป็นคิวลำดับคิวแพการให้บริการลูกค้า นี่ครับบรรยากาศ ที่จะไปลงแพนะ เห็นไหมน้องเห็นน้องเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแพเนี่ยต้องจัดคิวแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องจัดคิวแล้วใครมาก็ลงได้เลยเดี๋ยวจะพาไปชมแพไปดูแพ พิกุลแก้วเรือนแพ ลงแพพิกุลแก้ว ทางยางลงแพก็เลิกอยู่ได้นี่เด้ อยางว่าเป็นกับตีลังกาลง เสียวทางนี้ดอกมันจังโก้
เพื่อได้ผจญภัย
เป็นไดได้พี่น้องหลายเพราะช่วงนี้ พ่อได้อ้อมได้ขัวบ่
เรื่อยๆครับพอได้ขัวอยู่
พ่อได้อ้อมได้ขัวได้ต้มอยู่ตัว พ่อได้ขัวอยู่ <laughs> พ่อได้
ว่าพอได้ปนกับพ่อแม่นพอได้ขัวอยู่
ใส่ละแพ้เฮาอันใดหลายแน่
คุณนะครับอยู่กลางน้ำแล้วครับ
โอ้อยู่กลางน้ำ
เบอร์สองหันเบอร์นี้อยู่กลางน้ำหัน
ครับ
ครับ
จากแพร่ออกไปแล้วสองบ่
ออกไปแล้วสอง
ใครอยู่ตัวนี้เป็นในช่วงนี้ถามเนี่ย
ก็ พอได้อยู่
พอได้ยืนบ่
มันก็ได้ช่วงเทศกาล
ช่วงปีใหม่จังสี่สงกรานต์จังสี่เนาะ
ครับ ครับกับช่วงโรงเรียนปิดเทอมเด็กน้อยก็มาเรียนครับ
ครับ ช่วงเด็กหน่อยปิดเทอมจะพาเพื่อนๆไปขึ้นดูแพนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวหรือพี่น้องทางไหนที่อยากจะมาล่องแพเด้อ
ขออนุญาตขึ้นท้ายทำ
มาล่องแพ ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวจะพาไปชมแพสวยงามมากเลย โอ้เห็นแล้วก็อยากจะเนี่ยไม่มีเพื่อนอ่ะมีคนเดียว เดี๋ยวจะไปพาไปดูแพตายาย โอ้ แพตาก็สวย สีม่วงสีฟ้า นี่ทางขึ้น สวัสดีตา มันตาให้มันอีลุงมัน <laughs> เป็นในช่วงนี้ เป็นยังไงถอดรองเท้า
ก็กำลังขึ้นจากฟ้าว่าบ่เป็นหยังครับ
บ่ถอดซะ
กำลัง
อันมีพี่น้องหลายบ่
หลายอยู่ครับ
บ่ อันช่วงใดหลายแน่น่ะเป็นวันหยุดบ่
วันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิเข้า เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะ
เทศกาลสงกรานต์ช่วงปีใหม่บางหันเป็นยังไง
ปีใหม่ก็แน่นครับ
คะแนน
ก็ประมาณ
มีทั้งหมดจักแพกะตา
มี39
โอ้หลายอยู่ตัวนี่
หลาย
39แพ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแพ้หยุดไปบ้างก็มี
บ่ครับจักคนตาบรรจุได้นี่เต็มที่
ได้ลำนี่เต็มที่คือให้ได้25คน
โอ้25คนพอดีงามบ่เกิน
ครับครับครับให้โล่งๆ
บัดนี้เฮาแพเฮาลองนี่แพหนึ่งเฮาเหมาเป็นชั่วโมงคือจังไดตา
ชั่วโมงก็ได้ครับ
หรือเหมา
หรือเหมาวันก็ได้ครับ
คันเป็นชั่วโมงนี่ชั่วโมงละ
ชั่วโมงละ300
อ๋อชั่วโมงละโอ้บ่แพงนี่เนาะชั่วโมงละ300แต่หำเหมาบัดนี้เหมา
เหมาถ้าเหมาทั้งวันเลยนี่ก็อยู่ที่ช่วงเทศกาลนี่อยู่ที่ 2,500
นี่เทศกาล 2,500 เนาะเหมาตลอดมื้อเลย
แต่ก็ยังอนุโลมอยู่ครับ
2,500 อนุโลมอยู่คือเฮาตั้งไว้คือ 2,500เหมามื้อ
ครับ
บาดนี้ถ้ามันบ่แม่นช่วงเทศกาลแล้วจังปกติจังซี่
ปกติจังซี่ก็สิอยู่ที่ 1,700 1,800
โอ้ 1,700 1,800 โอ้ลดหลายอยู่เด้เนาะ 1,700 1,800 บัดนี้อาหารเฮาก็สั่งได้
ครับ สั่งได้
จำนวนผู้ที่มานั่งแพก็บ่เกิน 25 คน ครับโอ้ลงทุนแพหนึ่งบ่น้อยเนาะตาเนาะ
ครับ
หลายปานใดตาแพหนึ่ง
ลำนี้สิตกเข้าถึงล้าน
ตีล้านเนาะตาเนาะล้านบวกลบ
ล้านบวกลบ
ล้านบวกลบแล้วแต่ผู้ที่เฮ็ด
ครับ
ห้องน้ำบ่ตานี่
ครับห้องน้ำประตู
โอ้มีฮอดห้องน้ำพร้อม ประตูฟังทั้งพุ่น นี่ครับก็มีเครื่องยนต์ หันเฮาสั่งนี่ล่องไปจังไดตานี่ล่องไปพุ่นบันเถาะ
ล่องครับล่องสุดขอบว่างเลยครับ
ขอบว่างพุ่นเนาะ
ล่องฝั่งซ้าย
ครับผม
แล้วก็ค่อยวนกลับมา
ค่อยๆวนกลับมา
แล้วก็มาจอดกับสถานที่จอดกับตรงนี้
มาจอด ครับกับแถวนี้แล้วก็นั่งดื่มคุยกันร้องเพลง
ครับ
จังของเฮานี่ก็ร้องเพลงได้
โอ้นี่คาราโอเกะ
คาราโอเกะโอ้เครื่องเสียงพร้อมเลยทีวี65 นิ้ว
ครับ
บักใหญ่เลยโอ้ตากะยายแต่ว่าเบิ่งคนบ่แม่นตากะยายแล้วครับ ยังอีกโดนจังสิฮอดตากะยาย
73เลย
เอาตาย73ป๊าดยังเป็นบ่าวอยู่73อันแม่นผม73ผมได้ส่ำนี้ผมโอเคแล้ว
73แล้ว
คักๆตา มีสั่นข้างเทิงอีกบ่ตาขึ้นได้บ่
ขึ้นครับขึ้นไป
โอ้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างเทิงเด้อแพของตายายถ้าผู้ใดมาโทรมาเลยเดี๋ยวให้หมายเลขโทรเด้อข้างล่างของตายายเด้อ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง นี่ขึ้นนี่เลย ชุบ โอ้สั่นสองสั่นสองโอ้ 39 ลำ39 ลำโอ้ โอ้ ผูกเปนอนได้เลยตัวนี้ ผู้ใดเมาแน่วินแน่ก็ขึ้นมานอนทางนี้เลย ขึ้นมานอนข้างบนเลย โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี นี่ บรรยากาศดี นี่คือแพที่อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะครับ ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ก็ถือว่าเป็น สถานที่พักผ่อนที่ถือว่าเป็นจุดเช็คอิน หรือเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของอำเภอภูผาม่าน ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ก็ไม่ถือว่าใหญ่นะเห็นไหมช่วงเย็นๆก็จะมีพี่น้องนักท่องเที่ยว พากันมานั่งดื่มล่องแพก็ ถือว่าเป็น จุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งที่ น่ามาเที่ยวนะครับ ห่างจากอำเภอภูผาม่านประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมาทางด้าน ทิศเหนือนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ